และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคอมโบนรกนะครับศัตรูถึงกับพูดว่าเลือดเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็คือคอมโบปืนฮิวนะครับผมซึ่งเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็จะเล่นเป็นปืนฮิวนะครับสาย support ส่วนเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็จะเป็นคนเล่นสายบู๊นั่นเองนะครับเข้าไปชาร์จศัตรูยิงศัตรูนะครับเพื่อนอีกคนนึงก็ทำหน้าที่ยิงปืนฮิวให้กับคนที่กำลังบวกอยู่นะครับเลือดของคนที่กำลังบวกอยู่มันก็จะเพิ่มนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยถึกนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยยิงไม่ตายคอมโบนี้เนี่ยเกรียนจัดๆนะครับถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผมจัดมาสองเกมแบบจุๆมามาเดี๋ยวพี่จะให้เพชรแบบเปิดคลิปแทนพี่ละกันหนึ่งคลิปมาเพชร
ลงไหนตาลงไหน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราจะไปลงที่พีกันนะตอนนี้ก็เราก็ได้โหมดเกาะสวรรค์มาแล้วเราจะเล่นปืนฮิวนะทุกคนแล้วให้น้องเพชรเนี่ยไปยิงนะผมก็จะไปเอาปืนที่ตู้เออตู้ตู้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าปืนฮิวนี่มันให้ฟรีหนึ่งกระบอกนะทุกคนผมก็จะให้น้องเนี่ยไปเอาปืนมาแล้วก็ไปชาร์จส่วนผมอ่ะจะ support อยู่ข้างหลังนะทุกคนผมจะยิงปืนฮิวให้น้อง
ป้าพอเถอะป้าพี่ว่าเราเล่นกันดีกว่า
<laughs>
เฮ้ยมีตัวมีตัว
โอ้ผมตายผมตายพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยสวยพี่เออกูจะลง
ใครมันจะไหวกับพี่วะเพชรพี่ถามจริง
จริง
ในเกมนี้มันก็ไม่มีใครไหวกับพวกเราแล้วปะเอาปืนป่ะเอาปืนป่ะพี่ไม่ได้ใช้ปืนเอาไปเอาไป
ใช่ มาพี่มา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 
อ่าพี่ทิ้งพี่ทิ้งปืนได้ละเอาเร็วเร็วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 พี่แลกของในตู้ก่อนมันลงด้านหน้าเราหนึ่งตัวหนึ่งตัว
แรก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 เฮ้ย
ฮะ เพชรลงไว้เพชร
ทัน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 ไม่ทันละมีเหรียญไหมพี่ผมมีเหรียญร้อยหนึ่งอ่ะ
โห
โอ้โห
ร้อยหนึ่งเลยนะไงดีวะ
พี่ไม่มีเลยนะ
ตั้งร้อยหนึ่งเลยนะเพชร
คือมันยิงคนอื่นอยู่ไง พี่เปลี่ยนปืนก่อนก็ได้นะตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนปืนหรอกพี่ใช้แค่ปืนยูซี่ก็ปาดมันตายแล้วเพชรไม่เชื่อมั่นในตัวพี่หรอ
เชื่อนิดนึง
เพชรต้องเชื่อมั่นในตัวพี่แล้วเว้ยโอ้ยหน้ามา
ผ้าหนังตรงวงอ่ะพี่สวยเออมันสวย
เห็นปะ
ไอพี่อีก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  อ้าวไอ้นี่มันอะไรเนี่ยงงปะเนี่ย
เฮ้ย เอามาลาดคิวพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หมดมาดิ
เฮ้ย เหรียญหนึ่งพันไปช่วยผมก่อนพี่ เอาเอา
เอา
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวทางทางเข้าทางเข้าก่อน สรุปใครใส่ชาร์จหรือว่าใส่ใส่ฮิวน้องชายเหมือนมัน
ไอ เดี๋ยวผมหิวให้ดีกว่ามาพี่
ไม่พี่จัด skill มาขนาดนี้แล้วไม่ให้พี่โอ้ยไม่ได้นะ
โอ้โห อ๋อได้ได้ได้งั้นพี่หิวเดี๋ยวผมเล่นเองก็ได้
ได้ได้ได้พี่ต้องเล่นเดี๋ยวเกมหน้าไงเดี๋ยวเกมหน้าพี่จะเล่นแบบเป็นสายชาร์จ
ได้ได้เดี๋ยวผมเป็นโทรศัพท์ให้
อ่า ได้ได้เองเป็นโทรศัพท์พี่เป็นสายชาร์จเฮ้
อ่าแฮ่
อันนั้นมันอะไรน่ะอันนั้นมันคืออะไร
นั่นมันอะไรอ่ะนั่นมันโมบาย
เออ Mobile City เหรออะไรคือ Mobile City
อะไรวะ อะไรของผมเนี่ย
ฮะ <laughs> เอาแล้วปืนนิวพี่ก็หายเลยนะมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยทำไมมันอยู่หลังผมเนี่ย
อ๋อมามามาพี่ไปเผลอทิ้งไงเอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ฮะ จะรู้
ตรงไหน
จะรู้ไหมล่ะ
มันมีตัวมีตัวเพชร
เรียกกระทาฟาดผมทำไมหิวให้ผมดิพี่
พี่ฮิวอยู่
เอานะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่สอนอยู่เร็ว
แตก
ดู
เฮ้ย
ดู นี่มันคือคอมโบคอมใจหรือเปล่าวะน้อง มันคือหรือเปล่าหรือมันคือคอมโบ
เฮ้ย ได้แน่
ฮะ
คอมโบใหม่
เออคอมโบใหม่
ล่าสุด
คือเราก็ไม่ใหม่หรอกนะจริงๆเราไปดูใน TikTok มาวันนี้เลย
อีไม่เอาไม่พูด
โอ้อ๋ออ๋อเราจะไม่พูดเออพี่ลืมไปคือเราไปดูใน TokTek มามันเป็นแอปใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหมเพชร
ใช่เออสร้างมาจากเราเราเป็นหุ้นส่วนกันแล้วก็สร้างช่วยกันสร้างเนาะ
แอป TokTek นะฮะ ใช่เป็นช่วยกันสร้างนะครับเป็นเอ่อแอป TokTek นะแบบจังหวะเมื่อกี้นะครับที่เรายิงเข้าไปนะครับบอกเลยว่าฮิวแบบดูเดือด โอ้ย
ไม่เก่งเออเออดูเดือดเออนะครับทุกคน
เออ เลอเลอเลอโทษทีโทษที
เออ มันจะชื่อเออ
ดูเดือดแบบไม่เกรงใจใครนะครับผมทุกคนเฮ้ยเพชรมันเปิดคลังแสงอยู่เอาป่ะปะ
ไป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 
ไปเลยไปเลยแบบนี้ไปเลยขึ้นบนขึ้นบนเร็ว mark location สโลแกนของเราแล้วมาขี่รถมาหาพี่เพชร
เฮ้ยเอามัน
วิรถระเบิด
ดาว ผมดันผมดัน
เพชรจะพึ่งนานสุดนะเพชร เพชรเอาเลยเพชร สวยเพชรด้านหลังด้านหลังเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเอามันเลยเอามันเลย เอามันเอามันเอามันเพชรปาดมัน สวยนั่นคือน้องผมทุกคนเห็นไหมผมยิงปืนฮิวให้ถ้าไม่มีปืนฮิวผมไม่ชนะ
เออจริง
ไม่ชนะเมื่อกี้บอกเลย
ไม่ชนะเลยตุยแน่
ใช่หมายถึงว่าฝั่งมันอ่ะไม่ชนะเลยเอ้าทำไมปืนฮิวพี่มันศูนย์เปอร์เซ็นต์วะมันบั๊กหรือเปล่าวะ
พี่ยังไม่ได้ยิงเลย
เอาพี่ยิงแล้ว
อ๋อยิงแล้วยิงแล้วเออลืมไปลืม
ใช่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 พวกเราต้อง acting นะว่ายิงละ
โอ้
สุดยอดไปเลยนะพี่บอกเลยนะคอมโบนี้นะ
มีปืนฮิวเมื่อกี้ผมน่าจะดาวไปดาวแล้วนะ
ใช่ถ้าไม่มีปืนฮิวล่วงไปนะพี่บอกเลย
ไปเลยพี่
มามามาเดี๋ยวพี่พาบูแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปแวะที่แบบคาตูลิซิว่าแล้วกันนะครับอุ้ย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  มันมียกล้อเปล่าวะ
ไปขับขี่ซีมานะทุกคนอย่าไปบอกใคร
มันมียกล้อเปล่าวะ บีบล้อคนเลยบีบล้อคนเลย
ใช่ใช่
โอ้โห
นี่ไงผมจับพี่อยู่พอดีเลยขอบีบหน่อย
มามามา มายกล้ออุ้ยทำไมรถมันเบาจังอะรถบ่มีน้ำมันบ่นี่
เออ พี่ดาวเอ้ยยกล้อด้วยเมื่อกี้เนี่ยแต่ยกไม่ขึ้นหรอ
เฮ้ยยกล้อปะเฮ้ยเพชรเพชรพี่ว่าหอดูดาวมีปะปะโอ้ไม่มีตัว
โอ้โหเขากลัวเราหมดแล้วอ่ะเขารู้ว่าคอมโบเราน่ากลัวเกินอ่ะ
จริงอันนี้มันคือคอมโบนรกนะบอกเลยนะ
โอ้เออนรกจริง
คือแบบว่าใครเจอเราเนี่ยคือเตรียมตัวกลับนรกได้เลยนะไม่ได้ไปที่อื่นนะ
เออ
คือได้ส่งกลับเลยป้าป้าป้าไปฆ่าคนดีกว่าพี่ว่า
ใช่ ไปไปไปลาล่าลาล่าลาล่าดีกว่า
เราต้องล่านะเราเป็นผู้ล่าเราจะไม่เป็นเหยื่อ
ใช่
อ๋อมันดิบมาฝั่งนี้เพชรสุสานสุสานเจอละเจอละ
ไปไปไปไม่ใช่มันดิดหนีไปอื่นแล้วหรอ
อย่างอย่างมันยังไม่ดีดนี่ ดูจากร่องรอย ยอดนักสืบติ๋วโคนันอ๋อมันดีดไปฝั่งนู้นแล้วเพชร
เฮ้ย
เฮ้ยมีตัว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นๆโอ้โหเราไม่มีปืนไกลด้วยนี่ไง
เพชรมันบาเลตจ่อพี่เพชร
ผมกำลังวิ่งอยู่ ตะอุ้มอย่าดาวตะอุ้มตะอุ้มถอยออกมาก่อนตะอุ้มถอยออกมาให้ผมครบ
ดาว
โอ้ยตัวนึงตัวนึงสไนตัวนึงสไน
เพชรมาหนึ่งกันเพชร
แตก
สวยเพชร เพชรยิงเป็นนิวพี่ดิเพชร
ฮะ
ไหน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 โชว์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 เอาเอาดิ
ไม่มี
สักช็อตสักช็อตเร็วเร็วโชว์โชว์ อ่ะเป็นไงครับผมคอมโบพวกเราเจ๋งเป้งไหม
โคตรเร็วอ่ะ
เออเร็วมากนะเนี่ยพี่บอกเลย เพชรเลยเพชร
เนี่ยนี่ไงอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
ได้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 
เราไปชาร์จดีกว่าพี่จะได้โชว์คอมโบ
ได้ได้มันน่าจะตัวเดียวเปล่าวะ
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
เพชรโชว์โชว์โชว์ เพชรหลังพี่เพชรเพชร
สวยเป็นไงดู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 
เป็นไงเป็นไงดูดู
ถ้าไม่มีนิด ถ้าไม่มีตายถ้าไม่มีตายเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
อ่า ดูดิ
โอ้โหถ้าไม่มีตายไปแล้วโอ้โห ไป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 
ทำไมคอมโบเรามันดูแบบรั่วๆไงไม่รู้วะ
ถ้าเมื่อกี้ไม่มีนี่ตุยไปละหัวแตกเลย
เหมือน ใช่ เหมือนมันดีเลยไปหมดเลยอ่ะเหมือนแบบเพชรแบบยิงเพิ่งเสร็จแล้วแบบพี่เพิ่งกดอ่ะแต่จริงผมก็กดไว้ตลอดนะถ้าใครดูในคลิปแต่มันไม่โดนเว้ย
<laughs> เออ
ไปเพชรเดินเดินมีที่ดีดปะไปเล่นหลังคาปะ
มีพี่มีไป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 
ปะปะไปดักคนละเอ้ยมีตัวมีตัวเพชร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 ไม่ต้องไปแล้วเพชรเอาตรงนี้ก่อน
ได้พี่ได้
มันปล่อยโดน พี่ยิงให้ระเบิดละนั่นน่ะน่ะ
ผมนำให้ผมนำให้นี่ไงนี่ไงหน้าผมเอ้ยสวย
เอาแตกหนึ่งเฉย
ซ้ำหัวเลยเฮียซ้ำหัว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเพชร
นี่นี่ไงตัวหนึ่งหน้าผมอีกตัวหนึ่งหน้าผม
เพชรจะช้าเพชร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 จะช้าเพชรหาเพชรโชว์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 เอาเร็วเลย
มันตุยแล้วมันตุยที่อื่นหรือเปล่าวะน่ะ
เอ้า
ไอ้ตีตีข้างล่างระวัง ตรงแถวแถวหินน่ะ เอาตรง airdrop ใช่ไหมตาอุ้ม
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงหินที่เพชรบอกแหละมันอยู่ในซอกหินเลย ซอกหินมะละกา
ไอ้เจอละมันมันวิ่งออกมาละมันวิ่งออกมาละ
มันวิ่งไปแล้ววะ
ผมอ้อมลงนะผมอ้อมลงนะ
ได้ได้พี่เดินตามอยู่ เดินตามหลังเด็กน้อยหมาไม่กัดครับแต่ไล่สวบเลย
เนี่ยนี่ไง
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ยตรงตรงเสาไฟตรงเสาไฟ รอมาชิดเสาไฟเดี๋ยวโยนระเบิดใส่เอา
เฮ้ยมันวิ่งแล้วเพชร
ใช่ตามันยังอยู่เสาไฟอยู่นะไง เสาไฟก็มีตา ดูดูดูถ้าไม่มีของพี่อุ้มเมื่อกี้น่าตาย
เพชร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 เอา
นี่ดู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 
นี่เลือดเด้ง
เป็นไง
ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะเอาจริงนะ
อ่าอ่าแต่อุ้มวาง
จะจะเล่นหลังคาโรงพยาบาลหรือว่าอะไร
เราเราดีดไปเอามันบนโรงพยาบาลก่อนพี่ไปยิงมันบนโรงพยาบาลอะ
ไม่ใช่มันลงก็หรอเอ้ยเอ้ย ดีดไม่ได้เพชรดีดดีดไม่ได้มันดัก เพชรยิงเลยพี่ยิงต่อได้
ตรงต้นไม้พี่ตรงต้นไม้เอ๊ะไปเราดีดไปอื่นดีกว่าวะ
ปะ
ตามมาตาอุ้ม วิว ขึ้นหลังคาไหมตาอุ้มขึ้นหลังคาไหม
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ขึ้นมาตาขึ้นมา
ชิบหายแล้วพี่ติดเพชร บันเทิงแล้ววะ
เฮ้ยหมดตี้
เพชรมันอยู่ด้านล่างอะเพชรเราขึ้นมาทำไมเนี่ยเฮ้ยเพชรเองลองปล่อยให้มันยิงเองหน่อยดิ เร็วๆสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งกระโดดลงกระโดดลงกระโดดลงเดี๋ยวพี่ฮิวเลือดให้เรา
ฮะได้ได้ได้ ไอ้ผมเจอตัวท้ายแล้วนะผมเจอตัวท้ายแล้วนะ เออพี่พี่ไอ้บอไอ้บอไอ้บอ ชุบผมแล้วก็ใช้ปืนฮิวนะ
ได้ได้ได้โชว์เลยโชว์เลย
เลือดดูแล้วมันวิ่งเร็วแค่ไหนจะดู
ดูดูดู
ดูดิ โอ้
โอ้ เพชรดันเลยดันเลยดันเลยเดี๋ยวพี่ตั้งไอวอลให้
ตาอุ้มตาอุ้มรอยิงให้ผมนะตาอุ้มรอยิงให้ผมนะ
ได้ได้ได้
เป็นไงถ้าตาอุ้มไม่ยิงนะผม
เออจริงถ้าพี่ไม่ยิงนะตาย
โอ้ เออจริง
คอมโบเกมแรกมันก็เป็นวอร์มๆไงเดี๋ยวเราไปรอดูแบบมุมมองคนแบบเล่นชาร์จกันบ้างนะจะเป็นยังไงนะมันจะดูแบบขึงขังปึงปังแค่ไหนกันเชียวนะครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะเป็นคนชาร์จและให้แบบเพชรเป็นคนยิงเป็นฮิวให้ผมนะมาครับผ
ได้ ได้ได้เดี๋ยวผมใช้คอมโบก่อนแป๊บนึงนะ
ม ได้ได้ได้คอมโบเลยนะเราจะพาทุกคนไปพีคกว่าเดิมครับก็คือเมืองหอนาฬิกานั่นเองนะทุกคนนะอ่า เองคิดว่าพวกเราจะไหวปะวะเพชรว่าไงวะเพชรว่าไงเพชรปิดไมค์ไปแล้วครับผมตอนนี้
ไหวชิวพี่ชายไหวชิวไหวชิว
อ๋อไหวชิวเพชรปิดไมค์อับตดใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่โอเคโอเคพี่ก็ชื่นใจ
่
ขอแค่น้องไม่ตดก็ชื่นใจแต่ตอนนี้แต่เพชรจะไม่ร่วงละ
ทำไมพี่ลงตดผมเหรอ
เฮ้ยแบตเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพชรจะร่วงพี่
เฮ้ยด้านหน้าพี่มา มันรู้ได้ไงเนี่ยว่าพี่อยู่ตรงนี้นะ มันอะไรจะขึ้นมาเพชรมันอยู่ด้านบนหรือเปล่าวะ
ไม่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 ใช่อยู่ด้านบน
ด้านล่างหมดเลยใช่ปะ
ใช่พี่ใช่ ผมลงไปเอาปืนฮิวก่อน
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่างเพชรระวัง มันหิวมายัง มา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 มัน
ได้แล้วพี่
ไปไหนหรอวะ เมื่อกี้เท้าขึ้นกับเพชรอยู่นะ
มันยิงมาจาก
แต่มันหายอ่ะแต่มันหายพอดีแสดงว่ามันอยู่แถวๆเนี้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยมันอยู่ชั้นบนชั้นบนโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไป
ใช่พี่เมื่อกี้มันก็ เฮ้ยนี่ไงข้างบนพี่ข้างบน เอาผมยังไม่ได้ลงนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยสวยสวยแตกเลยใช่ปะ
ไม่พี่มันมีมันกำลังขึ้นมาหาผม
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เก็บปืนชาร์จก่อน
ดาวอีกดาวอีกดาวอีกพี่ดาวอีกดาวอีก
วิดาวอีกแล้วเหรอโอเคโอเคพี่ซอนอยู่พี่ซอนอยู่
เท้าขึ้นพี่นะมันอยู่กับพี่หรือเปล่า นี่ไงมันมีมันเครื่องกระสุนอีกแล้วนั่นไง
เฮ้ยเพชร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 กับพี่กับพี่ หมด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 
ดูดิถ้าผมไม่ยิงให้เมื่อกี้นะโอ้โห
โอ้โหตายเอาจริงอ่ะตายจริงตายจริงเกิดปุ๊บชุดปั๊บเลยป้าป้าเพชรไปล่าคนเลยเราไม่ต้องฟาร์มเว้ย
ตายตายตายไหนอ่ะ ไปไป
ป้าป้าล่าเลย เว้ยคนเหลือยี่สิบแปดคนละเพชรไวเกิน
โอ้โปชัวร์
อะไรเนี่ย เราเจอโปรหรือเปล่าวะเพชรว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละ
โอ้เหลือยี่สิบหก
โอ้ยยี่สิบหกแล้วว่ะไวจัดวะ
ลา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 เราต้องได้ยี่สิบ
กดแรงจริงปะเนี่ยโอ้ตายเดี๋ยวเราขี่รถล่าเลยเพชรป้าป้าป้าไม่เป็นไรน้องทรายเกมแบบนี้พวกเรา
เอ้ยข้างบนมีตัวบวกกันข้างบนมีตัวบวกกันตรงเต็นท์ตรงเต็นท์ตรงเต็นท์
ได้ได้ได้เพชรยิงให้พี่นะเว้ย
ได้ได้พี่พี่นำอยู่พี่นำอยู่
พี่มาแล้วน้องเพชรอยู่ใกล้พี่ปะ เห็นแต่ไอ้วออ๋อนี่ไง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 
อยู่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 หลังพี่เลยตอนเนี้ย
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
เฮ้ย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ดาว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 
ตะอุ้มระวังตะอุ้ม
เฮ้ยเพชร
Double kill.
อีกตัวหนึ่งมันชุบตัวเองมันมี skill ชุบตัวเองโอ้โห ก็ลืมซ้ำมันไปเลยมัวแต่คาตานะอยู่ทุกคน
เอ๊ะ เกือบละ
เพชรเป็นฮิวเป็นฮิวเพชรเพชรเพชรเป็นฮิวเป็นฮิว
ดูถ้ามีปืนฮิวผมดาวแล้วเนี่ย
ดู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 โอ้โหอย่างรัวครับ
รัวเกินทุกคน
ว่าแต่คอมโบมันจะมาตอนไหนนะปืนฮิวเรา <laughs>
มาตะอุ้มผมขับเอง
ไป ขับชนเลย ชนเว้ยมันน่าอยู่ตรงพีกับเพชรเล่นเลยนะ
ใช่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 มันน่าจะไป airdrop ยืน
ใช่ใช่มันน่าอยู่บ้านบนอะตอนเนี้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เนี่ยมันยิงกันอยู่นี่ไง
มันยิงเรานี่แหละมันไม่ได้ยิงกัน จะดาเพชรเม็ดเดียวเลยสวย เพชรค้าให้พี่เลยเพชรพี่จะไปฆ่ามัน
มีอีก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 
ด้านไหนปะด้านไหนปะ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นอ่าพี่นำพี่นำข้างหน้าข้างในตรงนั้นอ่ะ
อ๋อเจอแล้ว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 ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น มาเร็ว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 
ไปพี่นำพี่นำ ไปไกลด้วย
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันจะไปดึงกันมันจะไปดึงกัน มันเป็นลิงมันเป็นลิงมันเป็นลิงมันจะเข้าในมันมันมันจะเข้าในมันจะเข้าใน เฮ้ยมันเข้าไปแล้วเพชรเพชรเพชรมายิงฮิวพี่นะ
ได้ได้ได้
ด่วนเลยด่วนเลยมันชุบกันละ ด้านนอกด้านนอกด้านนอก เพชรเป็นฮิวให้พี่เลย ไหนไหนไหนโอเคไม่เป็นไร
ไม่ได้ละ
Triple kill.
เฮ้ยมันมามันมาโอ้มันไปลงไฟฟ้าหมาดเลยว่ะ เฮ้ยมีตัวเก็บไว้ดอกเพชร
เอ้ยมีตัวมีตัวยืนเนี่ยดอก
ใช่ใช่เมื่อกี้เลย
อ๋อน่าจะพวกมันยืนยืนแล้วมันเลิกยืนไปแล้วมั้งเอ้ยไม่นะตอนที่เรายิงมันก็ไม่มีคนยืน
อ๋อ เออใช่ไหม ก็ยังไม่มี
อ๋อไอ้ผู้หญิงยืนไอ้ผู้หญิงยืนไอ้ผู้หญิงยืน
อ๋อผู้หญิงยืนเหรอตอนแรก ทีมโรงงานนะเพชร
ได้ได้ได้
แล้วมันจะดึงตรงนี้เหรอวะ เอาจริงดิ
โอ้โห
โอ้ ด้านล่างด้านล่างเพชรด้านล่าง ระเบิดระเบิด
Triple kill.
สวย
ผมจะยิงปืนฮิวใส่มันเฉยเลยโอ้โห
มันก็ไม่ไหวกับแล้วอะไรวะ
ไปพี่กระบะคนละคันแล้วพี่อุ้มกระบะความเมื่อกี้เนี่ย
มันระเบิดแล้วต้องใส่กระบะพี่ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่กระบะพี่อยู่นู่น
อ๋อไม่เป็นไร มามามาขี่ด้วยกันนี่แหละมาเพชรขึ้นมา พี่พาลุยแล้วกัน มาวงไอพี่ด้วยได้ป่ะเนี่ยเฮ้ยมันเก็บไว้ดอกนี้ไงมันไปสารต่อแล้วเอาฝั่งไหนดี
โอ้พี่
เอาฝั่งนี้ปะใกล้กว่า
ได้ได้ได้โอ้โหพี่ยาผมยี่สิบเอ็ดกล่อง
เออสาย support ที่แท้ true ไงน้องชาย มันลงด้านล่างหรือเปล่าวะ
นี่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  เอาตัว airdrop ไหม
ได้ได้เอาตรง airdrop นะ เดี๋ยวพี่ยิงให้ เพชรปืนฮิวพี่เลยเพชร เอามันดาวใครอ่ะ
แต่พี่อุ้มไปยิง ดาวผมนี่แหละพี่อุ้มไปยิงดิพี่
ยิง ยิงฮิวยิงฮิวไว้ เออเลือดไม่ลดมาดิ
งงมันไก่ตาแตก
มาดิ เลือดไม่ลดมาดิอันนี้มันสายคอมโบแห่งความถึกหรือเปล่าวะน้องชาย
จริงจริง
พวกเราจะเป็นเลือดกูเบียแห่งความถึกนั่นน่ะ
ไปพี่ไปไปล่าคิวล่าคิวอยู่ไหนรถเราอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว เพชรขี่รถหน่อยเออสวยสวยสวยเออยิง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 
พี่อุ้มอยู่วัดกับมันเลยพี่อุ้ม
เออได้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 
เอาไม่ดาวไม่ตายอุ้มไม่ตาย
เออมันดาวมันดาว โชว์โชว์โชว์ คนดูเราอยู่ เห็นมันอยู่บ้านเดียว
แม่ตะอุ้มมันบ้านตะอุ้ม เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมันหนึ่งแล้วอ่ะ
ไอ้นี่งงแล้วว่าเลือดเท่าไหร่ มันงงแล้วมันงงแล้วเดี๋ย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 ว
เอ๊ะ มันงงละว่าเรื่องมันเท่าไหร่อ่ะโอ้โห
เดี๋ยวพี่ไปเก็บนี้ก่อนเก็บกล่องก่อนโอเคโอเคเอาอีกเอาอีก
ได้ได้ได้พี่ ไปไปตะอุ้มไปยืนวัดกับมันอีกตะอุ้ม เลือดเท่าไหร่วะเนี่ยมันว่า
มันงงมันงงมันงงอยู่มันกำลังสงสัย
มันมันเลือดเท่าไหร่วะ
เฮ้ยเพชรงั้นเราดันไปใกล้นะ
แล้วปืนแล้วปืนแบบรีโคตรเร็วนะ
เออจริง ไม่ได้พักเลยอ่ะ นี่มันถอยเปล่าเพชร
โอ้โหอะไรอ่ะไม่สู้กับพี่อุ้มแล้วหรอ
งั้นเพชรรอยิงปืนฮิวพี่นะเผื่อมันขึ้นบน
ได้ได้ได้ผมต้องมาไอ้วอลอยู่ข้างหลังพี่แล้วพี่ก็ยืนวัดกับมันเลย
เอามันถอยแล้ววะ ได้ได้ โคตรเอาไปกะจังหวะช็อตยืนวัดอ่ะมันน่าจะตกใจนะเลือดเป็นล้านเลยเหรอพี่อะไรเงี้ย
จริงจริง โคตรเยอะ
เมื่อกี้ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายอ่ะถ้าเป็นคนปกติคืออุ้ยมีตัวมีตัว
แล้วมันบวกเร็วด้วยนะเอ้ย บนหลังคาบนหลังคาพี่อุ้ม ไอ้ตัวนั้นแหละยิงมันยิงมัน
โอ้พี่ตายจนได้วะ <laughs> โดนหัวก็ไม่รอดวะ ป้าเอาพันยาก่อน เพชรเป็นฮิวเป็นฮิวเป็นฮิวพี่หน่อยเพชรพี่อยู่นี่
ไหนไหนพี่อยู่ไหนอ่ะ
โอเค
พี่อุ้มดีดขึ้นไปไหมผมมีที่ดีดนะมันอยู่ด้วยกันสองตัวเลย
โอ้ยมันสองตัวเลย อุ้ยมันอุ้ยอุ้ยมันสามตัวเลยเหรอ อ๋อมันตายแล้วไอ้ตัวหนึ่ง เราดักมันดีกว่าเพชรเอ้ยมันโดดเพชรเอาไงดี
เอ้ยไปเล่นเลยพี่เล่นเลยพี่เล่นเลยเดี๋ยวผมรอฮิวให้
มันโดดตัวเดียวว่ะ
เฮ้ยตะอุ้มตะอุ้มระวังตะอุ้ม
อ๋อสองตัวสองตัว เพชรฮิวฮิวฮิว สวยสวย ป่ะพี่ว่าเราดีดนี้เหรอเฮ้ยมีตัวมามีตัวมา
ไปไปเราหนีเถอะเอ้ยมันดีดมันดีดมา
เพชรฮิวพี่นะ เพชรต้องเล่นว่ะ เพชรเล่นเลย โอ้ยด้านบนยิงพี่ว่ะชิบหายแล้วว่ะ ต้องปิดไอ้วอลสามทางเลยอ่ะเพชร มีปืนฮิวปะ
มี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 
เดี๋ยวพี่พาหนี
ไอ้ตัวมันมาละ
พี่ต้องเล่นว่ะ
มันไม่มีไอ้บอลตาอุ้มไม่มีไอ้บอลขอไอ้บอลหน่อยไอ้บอลให้หน่อยไอ้บอลให้หน่อยตาอุ้มตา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 บอลอยู่นี่ตา
โอเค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 
เอาตาชุบผมหน่อยสวยโอ้โห
พี่มีที่เด็ด
จะตายก็ไม่ตายนะเราอ่ะ
<laughs> มันน่าจะสงสัยละไอตัวด้านบน
โอ้ยายี่สิบกล่อง
เพชรพี่มีที่เด็ดปะเราไปเลยปะ
ไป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 
เฮ้ยมีรถสปอร์ตว่ะไปขี่รถสปอร์ตดีกว่าปะ
ไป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 
ด้านล่างด้านล่าง
ยามีสิบเก้ากล่องนอกหมอกได้ก็ได้
เล่นโล่งๆนี่แหละแล้วก็ยืนวัดมันชิวๆแหละ
เออ
พี่ว่าถ้ามันเป็นเกาะสามมันก็พอเฮ้ยมีตัวเพชรเอาดิ
เออ
ด้านข้างด้านข้างพี่ ยิงฮิวยิงฮิว เอาดิเอาดิ เอ้ยนี่ไงช็อตนี้นี่ไง ได้แล้วนี่ไง ช็อตความโหด
โคตรฮา
เอ้ยไม่ตายว่ะ จังหวะพลิกไฟพี่บอกแล้วเห็นไหม
มันบอกว่าเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห
จริง มันตกใจแล้วอันนี้มันคือคอมโบอะไรวะ
ไปบนสะพานกับมันไหมพี่ไปไอ้วอลมันอ่ะ
เออไปปะดันเลยปะ
เออแล้วเราเราดักมันอ่ะแล้วเรา
เฮ้ยนี่ไงมัน เฮ้ยนี่ไงมันวิ่งเราเพชรเพชรเรายิงปืนฮิวให้พี่มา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 ลงมาลงมา
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
ยังไงมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วข้างล่างนู่นอ่ะ
เฮ้ยด้านล่างวะ
มันตรงเอ้ยพี่ระวังตรงนั้น
ด้านล่างดาว
พี่อุ้มไปยิงแล้วกันมันตะอุ้มเอ้ยมันตกมันตก
มันตกเหรอ
เอ้ยนี่ไงสองตัวอยู่ตรงข้างๆเนี่ยมันยิงกันพี่อุ้มปล่อยมันปล่อยมัน
ป้าป้า เพชรเดี๋ยวพี่จะเว้ยเพชรด้านบนมีเพชร เฮ้ยเพชรมาเล่นบนกับพี่หน่อยเร็ว
ตะอุ้มเอามันตะอุ้มตะอุ้มเอามัน
เร็วเร็วเร็วยิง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 
มันมันไกลเกินระยะตะอุ้มมันต้องอยู่ใกล้ๆกัน
เอามันโดดแล้วเพชรมันโดดแล้วปะงั้นเราลงเถอะ วันนี้ไงมันมันวิ่งอยู่ เฮ้ยเพชรยิงปืนฮิวให้พี่นะ ยิงนะ
ได้พี่ เลือดเตรียมมันยิงไม่ได้ตอนเนี้ย ผมรออยู่ผมรออยู่
มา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 ลงมาพี่ตั้งให้ ปืนฮิวพี่นะเพชร จะดาวจะดาวฮิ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 ว
รอช็อตอยู่รอช็อตอยู่ เอ้ยตะอุ้มหลังระวัง
ดาวดาวดาวเพชร
สวยตะอุ้มผม
ตัวเดียวเพชรเดี๋ยวพี่วาดเองมา
ได้ได้แป๊บนึงนะผมขอเก็บก่อนเอามา
ดาเฮ้ยมันอยู่ด้านหน้าพี่เดี๋ยวเพชรรอรอรอยิงนะ
แป๊บนึงนะผมพันยาก่อน แล้วผมยืนไปวัดไปเลยเอออ้าว
อ้าวชนะเฉย
อ้าว อ้าว
อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่เกมนี้คือเห็นแบบได้ชัดเลยนะ
โคตรมัน เออใช่
แบบบางจังหวะที่แบบว่าเราเล่นจริงๆอ่ะมันจะมีหลายช็อตมากนะครับที่แบบว่าเรายืนวัดแบบโล่งๆอ่ะแล้วก็แบบกดปืนฮิวให้กันอ่ะคือแบบเกรียนมากพูดเลย
เออ โคตรเกรียน
เออเกรียนจริงๆเกรียนจริงๆโอ้โหคอมโบนรกจัดเลยว่ะ
บอกเลย
รวมสองเกมไปกี่ kill วะเนี่ย เกมแรกเรากี่ kill พี่ก็ลืมว่ะ kill สองเกมเราสองคนรวมกันได้ประมาณ สามสิบห้า kill นะครับผมเกมเมื่อกี้โคตรเดือดอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมกับน้องเพชรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากติดตามช่องน้องเพชรด้วยนะแฟนเพจเพชรเมอร์แล้วก็ TikTok ของเพชรเมอร์นะครับมีคลิป Free Fire สนุกสนุกลงให้ทุกคนดูนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบา
ใช่ครับ บ๊ายบายครับ
ย